สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมพบกับผมเต้ยอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้ววันนี้นะครับผมจะมาถ่ายคลิปกินอีกแล้วนะครับผมหลังจากแบบห่างหายไปนานไม่ค่อยได้ลงคลิปใน YouTube เลยนะครับผมแต่ว่าผมก็มีแบบลงคลิปสั้นๆใน TikTok บ้างนะครับผมแล้วก็เมื่อไม่กี่วันมานี้นะครับผมเพิ่งไปแข่งกินแบบกินแบบเป็นเชิงกินเร็วมานะครับผมก็ได้รางวัลแบบมาด้วยนะครับหนึ่งหมื่นบาทได้ที่หนึ่งนะครับผมรายการนั้นก็มีแบบ คนจากรายการสิบเจ้านักกินไปแข่งเยอะเหมือนกันนะครับผมแบบเกือบสิบคนเลยแล้วก็มีพี่เอ็กซ์ไปแข่งด้วย ซึ่งแบบเดือดมากนะครับไปดูคลิปได้นะครับใน TikTok ผมนะครับชื่อช่องว่า Toey YK นะครับเหมือนใน YouTube เลยวันนี้นะครับที่ผมมาที่ร้านเนี้ยเพราะว่าผมไปเจอคลิปหนึ่งมานะครับใน TikTok นะครับผมมันเป็นกะเพราถาดยักษ์นะครับผมซึ่งมันเป็น challenge แบบกินหมดกินฟรีนะครับผมอ่ามันชื่อว่าอ่ากะเพราล้มควายนะครับผมชื่อร้านอะผมจำไม่ได้นะครับเพื่อนๆลองไป search ใน TikTok ได้เลยนะผมว่ากะเพราล้มควายแฮชแท็กเยอะมากนะครับผม วันนี้นะผมก็ตั้งใจจะมาทำ challenge ตัวนั้นนะครับผมก็ จะมาทำเป็นสถิติที่เร็วที่สุดไว้ที่ร้านนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ผมจะทำได้หรือเปล่านะครับผม เท่าที่ถามที่ร้านนะครับผมสถิติที่เร็วที่สุดตอนนี้มัน หกนาทีนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะลองดูนะครับว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับ ครับแล้วตอนนี้นะครับก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับเมนูที่เป็น challenge ของที่นี่นะครับผมชื่อเมนูว่ากะเพราล้มควายใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
มาเพิ่งเปิดมาได้เดือนหนึ่งนะครับแต่ว่ามีคนมามาทำเยอะมากนะครับแล้วก็มีทั้งแบบทำสำเร็จแล้วก็ไม่สำเร็จเยอะเหมือนกันนะครับผม แต่ว่าที่เร็วที่สุดอะเท่าที่ถามพี่เขาอะหกนาที เหมือนจะน้อยนะครับแต่ว่าผมว่าไม่น้อยอะ เพราะว่าแบบจานมันลึกนะครับมันไม่ใช่แบบจานตื้นๆนะครับ เฮ้ยผมจะทำได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวลองดูแล้วกัน ผมว่าเริ่มไม่มั่นใจแล้วเพราะดูแบบดูในคลิปมันดูแบบไม่เยอะขนาดนี้นะ โอเคครับเดี๋ยวผมว่าผมต้องเริ่มกินแล้วแหละเพราะว่าเดี๋ยวฝนจะตกแล้ว มาเดี๋ยวมาจับเวลากินครับผมเดี๋ยวนับเวลาถอยหลังนะครับ สาม สอง หนึ่งไปครับ หมดแล้วนะครับ นี่ครับตอนนี้ผมทำ challenge สำเร็จแล้วนะครับนี่นะครับ ถือว่าหมดแล้วนะมันจะมีแบบเศษๆนิดหน่อยนะครับผมก็ให้อภัยไปแล้วกันเพราะว่าแบบกว่าจะกวาดได้นะครับผมใช้มือแล้วมันยังแบบกวาดได้เท่านี้นะครับผม ก็พูดถึงรสชาติก่อนเลยนะครับบอกเลยว่า เด็ดแบบรสชาติมันแบบจัดแล้วแบบเผ็ดแบบสำลักเลยอะ แต่ว่าถูกใจนะผมว่านะถ้าแบบค่อยๆกินแบบแบบคงจะฟินกว่านี้นะครับผม ก็สำหรับเวลา นี่นะครับผม สองนาทีห้าสิบสี่วินะครับผม ก็น่าจะเป็นสถิติที่เร็วที่สุดของตอนนี้นะครับผม ก็ ใครอยากจะมาลองนะครับ มาลองได้นะครับ ก็เดี๋ยวฝากร้านนะครับ ก่อนที่จะปิดคลิปแล้วจากร้านไปนะครับผม ชื่อละเออร้านนะครับ ชื่อว่าชัยเมฆเหลาริมทางนะครับผมร้านจะตั้งอยู่ที่ปากเกร็ดใกล้ๆกับเซ็นทรัลแจ้งเอ่อแจ้งวัฒนะนะครับผมก็ search ใน Google ขึ้นเลยนะครับผมก็มากินกันได้นะครับผม ก็นอกจากมันมีเป็น challenge ให้แบบท้าประลองแล้วนะครับ มันยังมีเมนูอื่นๆแบบที่น่ากินเลยนะ แล้วก็มีแบบจานธรรมดาแบบห้าสิบหกสิบอะไม่ได้แพงนะครับผม จะมีเป็นพวกกะเพราผัดพริกเกลืออะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ผัด ซอสหม่าล่านะครับ มีปลาหมึก มีไข่เยี่ยวม้า มีหมูกรอบ แล้วก็มีพวกเอ่อมีก้ามปูด้วยนะ ใช่ก็นี่นะครับ เป็นพวก เบอร์ติดต่อและช่องทางติดต่อนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวจะขึ้นเพจไว้ด้วยนะครับผมก็ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ถือว่าทำสำเร็จได้ตามเป้านะครับผมสามารถ อ่าทำ challenge ได้แล้วก็ทำเป็นสถิติที่เร็วที่สุดของร้านด้วยนะครับ ผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลาท่านไปก่อนนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ บาย